จวด ไหม จวด ไม้ตำให้ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมก็วันนี้จะทำเมนูของการ ละเวกระดามนะครับผมละเวกระดามนะบ้านเราคือละเวกระดามครับผม มีปูเป็นต้นครับผม นี่ไปดูกันครับวิธีทำยังไงตอนนี้ตามผลผลิตของเราคือกระดาม ครับผมหลังจากที่ เอา กระด้งมันออกมาแล้วก็จะได้อย่างนี้ครับผม เราก็จะ ตำ กระบวนการของการตำ นะครับผม ตำ ให้ ลง น้ำ ก่อน จวด ไหม จวด ไหมตำให้ เละเลย
ปูนา ปูที่เราตำนี้คือเป็นปูนานะครับไม่ใช่ปูเลี้ยง ปูที่จับ ใส่ นี่มา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แรก ลงก่อนนะครับพี่น้อง มา ปูนาปูนาปูนา วับ จากการทำ ละเวกระดามครับผมนี่สีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ จั่วข้าว
นี่ข้าว เหลือแกงปลา
นี่ละเวกระดาม
ให้ปลาใหญ่
ต้มปูนานะครับผม